แล้วก็แบบว่าว้าวมากเลย เฮ้ยเขาก็ทำ
เออ
เป็นซีรีส์ลง Netflix เรียบร้อยแล้ว
เออ
โอ้โห เตรียมรอดูเลย
เออแล้วที่มืออะไรคะที่มือคืออะไรคะ
จริงๆพอเราดูเราชอบตัวไหน
อะไรคะ
ที่มือเป็นโพยอะไรคะ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่คือสักยันต์ในเรื่องไง
อ๋อเป็นยันเหรอคะคุณไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อันนี้
สคริปต์เลยเนาะ
สักยันต์หรือสคริปต์
โอ๊ย
เอาจริงๆปะ
อ่า
เออ
ไม่ได้ดูเลย มองไม่เห็น
อ๋อ
จำได้จำได้
เฮ้ยแต่จำได้
อ่ะ
จำ
เก่ง
จริงๆเนื้อหามันเกี่ยวกับ
ได้
มันยังไง
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วว่าในในโลกของแฟนตาซีนะ มันก็มีอยู่สี่ธาตุดินน้ำลมไฟ
เออ
แต่วันหนึ่งเนี่ยธาตุไฟเนี่ยเขาอยากจะยึดครองโลกอ่าแล้วก็เลยผมได้รับบทเป็นแองเป็นเนน
เออ แองคือ
เณรน้อย
อ่า
อวตารลงมาเป็นธาตุลม
นี
อ่า
เพื่อมาช่ว่ยกอบกู้โลกครับผม
อ่าจริงๆพอเราดูแล้วเราชอบตัวละครตัวไหนหรือเราอยากเป็นตัวไหนตอนที่
จริงๆแล้วก็อยากเป็นตัวแองเนี่ยแหละครับ
อ่า
เพราะว่าก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วอ่ะธาตุลมนี่เทพสุดแล้ว
อ่า
อ๋อ ก็เลยเอาเรียกว่าเป็นตัว เอ็ม วี พี ของเรื่องเลย
ใช่ชอบชอบชอบ
อ่า
เออฝากชวนชวนนิดนึงพี่พอสำหรับใครที่แบบอาอยู่บ้านอยากจะหาแบบซีรีส์หา
อะไรดู
ยี่สิบสองกุมภา
หนังดีๆดู
ต้องบอกเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้ Netflix เขาทำซีรีส์ออกมาได้น่าดูทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องนี้บอกเลยว่าน่าดูมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนตั้งแต่ตั้งแต่ดูสมัยที่เป็นการ์ตูนมาแนะนำเลยต้องมาดูซีรีส์ของ
เออ ค่ะ
อืม
Netflix เรื่องนี้นะครับผมเณรน้อยเจ้าอภินิหาร
เออ
Avatar The Last Airbender นะฮะยังไงฝากด้วย
อ่า
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ Netflix เท่านั้นนะ
เออ เออ
อ่าอ่า
ครับ
อ่ะมาที่ผลงานล่าสุดของคุณพอส
อ่า
ครับ
เป็นยังไงฮะคุณพ่อ
ฮะ
ฮะ อะไรเหรออันนี้
ผลงานล่าสุด
ผล ผลงานล่าสุด
ล่าสุด
เออ
เอาเลยเหรอ
เลยเป็นผลงานของเรา
ผลงานเหรอ
ครับดีครับ
ยังไงพี่พอสวันวันวันนี้วันนี้มัน
เรื่องราวเรื่องราวเป็นยังไงพอ
อ่ะสรุปมันคือเราใช่ไหมที่บอกว่าเรามี
เออ ที่มันมีอักษรย่อออกมา
อ๋อที่มีอักษรย่อใช่ไหม
เออ
เออ
คือเอาจริงนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหลุด
เฮ้ยทำไม คือเราอยากเปิด
คือผมเนี่ยใช้ชีวิตปกติมาก
จ้ะ
เพื่อนในวงการเนี่ยเพื่อนดารารู้หมด
เออ
แล้วเวลาผมไปเพราะผมไปกับลูกตลอดนะผมก็ไปพาไปโรงพยาบาลพาไปแคมปิ้งตั้งแต่หกเดือนแล้ว
เออ โอ
โห
จะพา
สงสารลูก
้
ไปตลอดแต่ว่า
โอ้ยใส่ใส่ลุยเหรอ
ไม่สงสารสิ
อ่ะ
ใส่ลุยเหรอ
เออ แล้วแล้วลูกไป
ได้ยินนะ
อ่ะ
ช่วยกางเต็นท์ด้วยนะ
ฮะ
ลูกไปช่วยกางเต็นท์นะฮะให้ไปตอกสมอไม่ใช่
เออ
แล้วทำไมไม่พามาเจอนักข่าวบ้าง
ก็ก็เอาจริงอ่ะไม่ไม่ได้ปิดเลยมันมีข่าวว่าซุกลูกใช่ไหมไม่
จ้ะ
อ่ะ
ได้ปิดใช้ชีวิตปกติแต่ผมแค่ไม่รู้ว่า
อ่า
คือจะต้องบอกยังไงวะ
จะเปิดตัวยังไง
เออไม่รู้ไม่รู้เออ
อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปพี่ย้อนกลับไปวันที่รู้สึกว่าเรามีลูกมันคือยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
แต่ว่าหลายคน อ่าอ่า
ความรู้สึกที่มีครั้งแรกใช่ไหมเฮ้ยมันคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา
อืม
นะครับผมแล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคน ดีสักเท่าไหร่นะ
ดี
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นมาก
อยู่
พอมีลูกแล้วดีขึ้น
อ่า
ๆดีขึ้นครับเพราะว่าเอ่อนอนน้อยขึ้นนะฮะเพราะว่า
เลี้ยงเองเหรอคะ
<laughs> ทำงานเยอะขึ้นเออ
เลี้ยงเองเลี้ยงเองเลี้ยงเอง โหแรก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 ๆเหนื่อยฮะสามเดือนแรกเพราะว่าตื่นทุกสองชั่วโมง
เออ อ่าอ่าเด็ก
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าผม
เหรอ
ลูกนอนทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วลูกตื่นประมาณตีสี่ครึ่ง
เออ
ตีสามครึ่งอะไรเงี้ยอย่างเมื่อคืนตื่นตีสามครึ่ง
เออตอนนี้
อ่า
อ่ะพี่พี่ขออนุญาตถามไปนิดนึงพี่
กี่เดือนตอนนี้กี่เดือนแล้วพี่พอส
ตอนนี้ถ้า
ฮะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
ขออนุญาตถามขออนุญาตถามนิดนึง
ตอนนี้เหรอตอนนี้เก้าเดือนครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
เก้าเดือน
อ๋อ
เพิ่งผ่านมาวันที่สี่
อ่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องโฮม
น้องอะไร
ชื่อจริงชื่อจริง
น้องอะไรนะ
น้องเลยนะ
ชื่อจริงเชอเชอพัท
น้องโฮม
อ่า
ชื่อพัท
ชื่อเล่นชื่อน้องโฮม
อ่า
โฮมโฮมบ้านน่ะเหรอ
โฮมบ้านเหมือนแบบบ้านของเรา
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดแม่ของน้องยังไงครับพอส
เออ
อะไรนะครับ
แม่คุณแม่ของน้องยังไงครับ
แม่ของน้อง
เอาจริงๆต้องบอกก่อนนะว่า คือแม่น้องอ่ะเขาเป็นคนนอกวงการนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ต้องต้องทำความเข้าใจว่าสมัยนี้ก็คือสื่อมันก็มีทั้งหมายถึงว่าคนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือแม่เขาก็ขอไว้ว่าเฮ้ยอย่าเอาตัวเขาเข้ามาอยู่ในสื่อด้วย
อืมอืม
ผมก็อยากจะเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของเขาด้วย
อันนี้แล้วเป็นสาเหตุที่เราไม่ไม่ไม่ค่อยลงรูปรูปแฟนรูปอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
เอานี่มา พอตอนนี้มา
คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะ
เออ
คือเคยมีช่วงหนึ่งลงแล้วก็มันมันมีปัญหานิดหน่อย ผมก็เลยเออผมก็เลย
อ่า
มีบทเรียน
ชัดเจนนะตอนนี้ก็คือจะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเอาไว้
อ่าโซเชียลเราคือไว้สำหรับการทำงานไปเลย
ส่วนใหญ่จากการทำงานถ้าสังเกตไปดูโซเชียลผมลงแต่งานที่ทำ YouTube
อ่า
เออเออ
เออแล้วส่วนปกติก็เป็นคนไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปอะไรเยอะแต่รูปลูกมีประมาณพันกว่ารูป
อ่า
<laughs> ถ่ายไว้เยอะ
ตอนนี้ลงได้สิ
จะได้ลงไหมจะได้ลง
ฮะ
ตอนนี้
ให้เห็นบ้างไหมพี่พอส
เอาเดี๋ยวลงให้
เออ
ประกอบข่าว
คืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้
วันนี้สิ
ขอสักสิบรูปได้ไหม
วันนี้เลยเหรอ
มันต้องลงมาประกอบข่าว
วันนี้ คืนนี้เลยเพราะคนรู้ทั่วประเทศแล้ว
เหรอ มีรูปใส่ชุดตรุษจีนอยู่
อ่า
อ่าอุ้ยรู้
ขอสักสิบรูปได้ไหม
พร้อมเลยนะ มีมี
เออ
ขอขอขอสักสิบรูปได้ไหมคืนนี้
เดี๋ยวเปิด AirDrop เลยเฮ้ย
ทีเดียว
ไปดูในไอจี
อ่า
อ่า
ไม่เพราะพี่ถามเวลาเราไปข้างนอกเราคนเห็นเราอุ้มลูกเขามีทักไหมว่านั่นลูกเพราะหรือว่าเป็นแค่น้องชายหรือว่า
อืม
เขาทัก
ยังไง
ผมก็แค่บอกว่าลูกครับ
ก็คือ
ปกติแต่ผมก็ยังงงว่า
เออ
คือผมก็ใช้ชีวิตปกติมากเลยนะเพราะว่าคือลูกจะอยู่กับผมตลอด
อืม เออเออ
เออทั้งตื่นทั้งตอนนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พาไปข้างนอก
อ่า
พาไปโรงพยาบาลหรือว่าพาไปแคมปิ้งไปเที่ยวเนี่ย อยู่ตลอด แล้วผมก็ไม่ได้ปิดอะไร
อืม
ใครถามก็บอกอ๋อลูกครับ
อ่า
พี่พอสพอความตื่นเต้นตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเป็นพ่อคุณแล้วตอนนั้นน่ะเราเรามีความตื่นเต้นหรือยังไงแปลกใหม่ยัง
ณวันนี้ณวันนี้
ตอนแรกอ่ะ
ไงบ้าง
ตื่นเต้นแล้วก็กังวลว่า เอ๊ะจะจะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะ
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไร
เออ
ยุคนี้เรามีอากูครับ
เออ Google
search Google ครับผม
อ่า
search Google แล้วก็ ถามแม่ผมเองด้วยเออแม่ผมก็แบบช่วยถามว่าช่วงนี้ต้องทำยังไงต้องเสริมวิตามินอะไรไหมลูกต้องนอนกี่โมง
เออ เออ เออ
ทุกวันนี้ก็คือเลี้ยงลูกเป็นแบบเลี้ยงแบบฝรั่งอะครับ เลี้ยงแบบ
เออบุฟเฟ่เหรอ
บุฟเฟ่ต์
อ่า
<laughs> ก็หกเดือนนี่เพิ่งหัดเอ่อทานเขาเรียก บี แอล ดับเบิลยู
อ๋อ
ให้เด็กหยิบทานเอง
เออเออ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่มันมีลองไปดูดูนะ
ค่ะ
อ่า
บี แอล ดับเบิลยู บี แอล ดับเบิลยู
เออ
ฝึกลูกทานเอง อะไรอย่างนี้แล้วก็เวลานอนก็
เออ
นอนห้องเดียวกันแต่ว่าให้เขานอนเอง
เออ
พยายามไม่กล่อม
ไม่กล่อมไม่กล่อมไม่อะไรเลย
คือกล่อมตอนประมาณหกเดือนแรก แต่ว่าพอหลังจากหกเดือนก็ เหมือนกล่อมแป๊บแต่มันใช้เวลาฮะมันมีวิธีมันต้องวางแล้วก็ไม่อุ้ม
เออ ต้องเรียนรู้ไป
โอ้อะไรอย่างเงี้ยต้องค่อยๆฝึกตอนนี้ฝึกมาได้ สามเดือนแล้ว ตอนนี้ก็คือหนึ่งทุ่มก็คือวางแล้วนอนได้เอง
พี่พอสอย่างนี้ตอนนี้ปู่กับเออปู่กับตาตาปู่ปู่ย่าตายายก็คือตื่น
ปู่ย่า
ปู่ย่าก็คือเป็นคนเลี้ยงถ้าเราออกมา
เต้นเลยสิ
ช่วย
ข้างนอก
เออ
ช่วยเหรอช่วย
คือณตอนเนี้ยที่ไม่ค่อยได้เล่นละครเพราะว่าคืออยากใช้เวลากับลูก
อ่า
อ๋อ
ให้มากๆนะ ตอนนี้ก็คือก็ถ่ายแค่รายการทำ YouTube ซะส่วนใหญ่
สั้น
ก็คือวันไหนที่ผมออกมาทำงาน ผมก็จะฝากลูกไว้กับแม่
ๆอ่า
อ่า
ใช่ แล้วคือแม่แม่ผม
ไม่ อ่า
แต่ว่าแม่ผมเขาก็อยู่บ้านใกล้ๆไปเออ
เออ เออ
พี่ถามหน่อยการรีวิวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรที่ยากที่สุด
อืม
การเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มันก็ไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวขนาดนั้นก็ช่วยๆกันเลี้ยง
อ่าหมายถึงเรากระเตงคนเดียวเราต้องดูแลยังไงอะไรที่รู้สึกว่า
อ่า อ๋อหมายถึงช่วงที่ต้องดูแลเหรอ
เออล้างก้นหรือว่าการให้นมหรือว่าการอะไรยังไง
ชินหมดแล้วอะจะเอาตอนไหนกี่เดือนว่ามาถามมา <laughs>
หรอ พี่พอแล้วอย่างการแบบจากคนที่แบบเราแบบเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปแล้ววันหนึ่งแบบพอโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บแล้วมีลูกของตัวเองอ่ะมัน
รู้สึกหนึ่งคำว่าพ่อไหม
เออมันรู้ซึ้งบ้างไหม
รู้สึกเลยว่าตอนเด็กๆกูไม่น่าห้าวเลยหมายถึงว่าไม่น่านิสัยไม่ดีเลยรู้เลยว่า
เออ
เฮ้ย คือรู้สึกเลยว่ารักลูกมากอะทุกวันนี้คือแบบเพื่อนจะชวนไปไหนไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
คือแบบเฮ้ยลูกใครจะชวนไปกินข้าวเฮ้ยนัดเที่ยงนะ
อ่าต้องตรง
เพราะเดี๋ยวสี่โมงต้องกลับไปทำกับข้าวให้ลูกกินเพราะผมทำกับข้าวเอง
เออ
อ่า
ใช่
กลัวกลัวลูก
ปรับตัวยากไหมปรับตัวยากไหม
นิดนึงฮะ
อ่า
หลังๆออกไปเอ้ยเมื่อก่อนออกไปข้างนอกหลังๆมาต้องให้เพื่อนมาบ้าน
อ๋อ
กลัวไหมกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกโตมาจะเราจะกรรมตามสนองหรือเปล่าตอนเราดื้อกับพ่อแม่อะไรเงี้ย
หมายความว่ายังไง
มันกลัวไหมล่ะเราแบบเออเราเกเรตอนเด็กอะไรเงี้ยลูกเราจะเกเรไหม
ไม่กลัวเพราะเราเลี้ยงลูกให้เขาแบบว่า คือเราดูเราดูเยอะอะดูวิดีโอเยอะเขามีแบบเลี้ยงลูกตามหมอประเสริฐเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
ดูหมดแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเราไม่ดุลูกไม่อะไรเพราะว่าก็เก้าเดือนแล้วอันนี้เริ่มรู้เรื่องตอนนี้เริ่มยืนได้แล้ว
ค่ะ
อ่า
เราก็ปล่อยให้เขาทำอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่ในการควบคุมแล้วก็คอยดูแล
เออ
แล้วน้องต้องเลี้ยงง่ายไหม
กลัวเหมือนเรามะกลัวเหมือนเรามะ
กลัวเหมือนกัน
อ่ากลัวตรงจุดไหน
เออ กลัวอะไร
คือคือคือเป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนดื้อใช่แต่ว่าโชคดีที่คือเหมือนผมอ่ะพาลูกไปข้างนอกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่สามเดือนเนี่ยก็คือออกมาเยาวราชผมยังเคยพามาเลย
เออ เจอผู้คน
เออ
โอ้
อืม
ใช่ใช่ก็เจอผู้คนเยอะๆแล้วนะตอนนี้คือเขาอยู่กับใครก็ได้อะ
เออ
ค่ะ
เขาเจอคนเขาก็
ไม่
ก็
ปกติไม่
กลัว
ก็รับก็รับแขกเนาะ
กลัว ไม่กลัว
เออเหมือนใครพอตอนเห็นหน้าลูกเราว่าเหมือนใครตอนเนี้ย
เป็นคนรับแขก
เดี๋ยวลงให้ดูเดี๋ยวรู้เลย
เขาว่าเห็นได้ข่าวว่าเหมือน
ออกมาเลย เขาบอกได้ข่าวว่าเหมือน
ได้ข่าวว่าเหมือนเธอ
เอาสำเนาถูกต้องแล้วกัน
อ่
เออ
เพราะเขาบอกเพราะเขาบอกว่าเธอหลงมาก
า
หลงลูกมากคือแบบ
เออ
อืม
หลงครับเพราะว่าตังค์หมดแล้วตอน
เอา
คือคือของเด็กด้วยความที่มันเยอะมากเข้าใจไหมเราก็จะซื้อเยอะมาก
อ่าอ่า
ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อรถ รถให้ให้ลูกนั่งแล้วเราบังคับได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องเรียนรู้ไปอ่ะเพราะว่าเด็กๆเราเราซื้อเสื้อผ้าเยอะใช่ไหม
เออ
แล้วเด็กโตเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็ใส่ไม่ได้แล้ว
เออใช่
เออ
อะไรอย่างงี้
อ่า
พี่ๆในวงการมีใครช่วยเลี้ยงมีใครให้คำแนะนำเราบ้างไหมพี่พอด
ส่วนใหญ่ก็มีถามพวกเพื่อนๆในกลุ่มพี่มี่พี่ซีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงเอง
เออ เออ
อ่า
คืออยากเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องต้องทำยังไง
อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าต้องทำยังไงเอออยาก
แต่ถ้าเปิดแต่ถ้าเปิดออกมาแล้วมีชาวเน็ตช่วยเลี้ยงเราจะรับมือไหวไหมฮะ
พัฒนาการของเด็กน้องเป็นไงบ้าง
โอเคครับได้ครับผมช่วยๆกันได้
เออแต่ เออแต่เขาจะดราม่าเยอะนะบางทีเขาแบบว่าจะแบบพอเลี้ยงไม่ถูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโอ
เออ
ฮะเลี้ยงลูกมันมันก็แล้วแต่เราอะแล้วแต่
เค
เออ
อ่า
พ่อแม่นะฮะเอาเป็นว่าเลี้ยงลูกแล้วลูกลูกโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีของสังคมหรือเปล่าแค่นั้น
เออ
อ่า
ทำใจหรือยังว่าถ้าเปิดรูปลูกปุ๊บลูกล่ะจะกลายเป็นกลายเป็นขวัญใจแล้วเราจะ
เอง
เออ
ตกกระป๋องแล้วนะ
เออ
คุณพ่อจะตกกระป๋องแล้วนะ
โอ้ก็ปีนี้ก็สามสามแล้ว
เออ
เออ
<laughs> ก็ ไม่กลัวตกกระป๋องครับอยากให้อยากให้ลูกได้ดีมากกว่า
เออ แล้วโฮมเติมเต็มเรายังไงบ้างพอด
เออ
อะไรนะ
โฮมเติมเต็มเรายังไงบ้าง
น้องโฮม
เอาจริงๆนะคือ มีช่วงหนึ่งนะที่ผมแบบว่าถ้าพูดตรงๆนะก็หมด passion กับบางทีการทำงานด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะ มันก็แบบเบื่อที่จะแบบคือเหมือนเป็นคนที่ชอบออกไปปลีกวิเวก ไปชอบกางเต็นท์ชอบไปอยู่คนเดียวไปไปเต็นท์กับเพื่อน
เออ อืม
หรือไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบโคตรแบบใช้ชีวิตแบบเหมือนแบบเบื่อการทำงานเบื่อผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ฮะมีลูกแล้วรู้แล้ว
อืม เออ
ว่าวันเนี้ยต้องทำงานนะครับผม
พอพอ
เพราะว่าเพราะอะไรชีวิตกับเคลื่อนด้วยอะไร
เพราะว่าค่าเทอมแพงครับ
อ่า
พอจะพาลูกจะพาลูกเข้าวงการไหม
ก็เลยต้องกลับมายืนตรงนี้เหรอ
เขาติดใครมากกว่ากันระหว่างแม่กับพ่อ
เปิดตัวแล้วจะพาลูกเข้าวงการไหม
เออ
โอ้อยู่กับผมเยอะสุดครับ เพราะว่าคือแม่เขา
อืม
เหรอ
ทำงานเยอะ
แสดงว่าเขาติดติดเราอุ้ม ถ้าเราอุ้มนี่คือเราเอาอยู่เลยใช่ไหมลูก
ใช่เราเอาอยู่ แต่จริง ๆ แล้วลูกผมอ่ะคือฝึกให้บางทีเจอเพื่อนเยอะ
เออ
จริง ๆ แล้วใครอุ้มก็ได้เขาจะไม่ร้อง แต่เขาแค่จะแบบ
อืม
อืม
งงๆ แต่ว่าไม่มีร้อง น้องโฮไม่มีร้องไม่
เออ
เพราะพอพอเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามนิดนึง
งอแง
อืม
สถานภาพครอบครัวเราจริงๆคืออย่างนี้เป็นยังไงคือยังเป็นปกติครอบครัวปกติหรือว่าเป็นครอบ
ปกติครับ ปกติสบายสบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ไม่ปกติสบายฮะก็ช่วยกันเลี้ยงครับ
เออ อยู่ด้วยกัน
แต่เอาเอาเป็นว่าแค่ส่วนใหญ่ผมเลี้ยง
เลี้ยงแต่ว่าคุณแม่เขาก็ยังอยู่
เออ
อ้าวอยู่อยู่อยู่ครับยังอยู่ครับ
ปกติดูแลปกติ
คุยกันปกติครับไม่มี
อ๋อ
แล้วอย่างนี้น้องน้องโฮมถ้าสมมติว่าลูกคงลูกค้าสนจงสนใจเพราะคุณพ่อ
อะไร
เออมีงานเข้า
ต้องหาค่าเทอมเนี้ยทำไงฮะ
เอาเข้าวงการ
มายังไง
มีเลยครับผม
ไหม อ
เออ
อ่าพร้อมรับงาน
่า
พร้อมส่งลูกพร้อมรับงานครับผม
อ่าเป็นเป็น
ตอนนี้ลูกผมยืนได้แล้วนะฮะ
อ่
อ่า
เออ
เป็นป๋าดันของแท้แล้วทีเนี้ย
า
ยืนยืนได้แล้ว
control ได้ใช่ไหมโฆษณาโฆษณาทำอะไรยังไงเอียงซ้ายเอียงขวา
control ได้ฮะไม่เป็นไรเรามีพี่เบิ้มพี่เบิ้มเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
อ่า
เป็นผู้จัดการ
โอ้ยจับ โอ้โห
เขาบอกว่าจริงๆคนจริงๆ
พ่อเออ
เออ
คนรอบตัวเราอยากลงรูปลูกเรามาก
ใช
แต่เขาไม่กล้าลงกันจริง
่ เออเขาลง
มีเพราะอย่างอย่างอย่างพี่มี่พี่ซีอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนที่เคยเล่นละครเอาเป็นว่าเพื่อนในวงการแล้วกัน
ไหมพี่พอส เออ
คือมาบ้านผมบ่อยมาก คือมาหามาเยี่ยมหลานแล้วก็แบบ
เออ
มึงยังไงเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเปิดเนี่ย
เมื่อไหร่จะเออ
ก็เลย
เออ
เออ
บอกว่า มึง
เออ
กูเนี่ยไม่ได้ปิด
เออ
แต่กูรอเนี่ยเมื่อไหร่จะหลุดเรื่องกูไป
อ่าแต่ช่วงช่วงที่หลุดเรารู้สึกยังไงเว้ยจะได้เปิดแล้วอย่างนี้ไหมฮะช่วงที่หลุดแล้วอ่ะ
ก็ไม่มี โอเคไหมโล่งไหมหรือยังไงคะ
สบายใจกับทั้งหลายฝ่ายสบายใจกับพวกเอ่อป้าป้าลุงลุง
อ่า
เออ
ป้าป้าลุงลุง
เออ
ใครอ่ะ
ป้า
<laughs>
ใครอ่ะ
ป้าป้าลุงลุง
อ่
ใครอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
า
พี่พี่
สบายใจให้เขาแบบว่าเฮ้ยพอดเมื่อไหร่กูจะได้ลงรูปหลานวะ
เออ
อ่
เออ
อะไรเงี้ย
ได้ลงสักทีหนึ่ง
า
อ่ะจริงๆถามพอพอคิดไหมว่าพอจะมีวันนี้
เออ มีวัน
หลังจากใช้ชีวิตที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์กลางคืนคิดไหมว่าวันนี้เราจะมี
hardcore
ทำอะไร
ขับมอเตอร์ไซค์กลางคืน
อะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไร
หมายถึงขับไปไปหา
ไปเที่ยว
เออ
เพื่อน
อ่า
เอาจริงๆอ่ะคือคือผมเคยพูดไว้ตลอดอยู่แล้วว่าแบบว่าเฮ้ย อยากมีครอบครัวนะสักอายุสามสิบกว่าอะไรเงี้ยอยากมีแล้วอยาก
อืม
เฟซ
มีผมไม่บอก
เฟซจริงเหรอเฟ
พอสลัน
เป็นเป็นเฟซอวตารนะครับ
ซหลุม
เออ
คือผมจะมีเฟซจริงของผมนะผมจะมีเฟซก็ไม่ได้เฟซอวตารแหละเฟซที่เล่นกับเพื่อน
เออ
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 แต่ผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์นะกลุ่ม Facebook เขาก็จะมีกลุ่มที่แบบเลี้ยงเด็กแบบ
เออ
บี แอล ดับเบิลยู เลี้ยงเด็กแบบนี้
เออ
ผมก็จะเข้าไปโพสต์ถามว่า
อ่า
โอ๊ยลูก กินข้าวมือซ้ายเขาจะถนัดซ้ายไหมทำยังไงดีอะไรอย่างงี้เพราะตอนนี้ลูกใช้มือซ้ายบ่อยแต่
อ๋ออุ้ยรู้จริง เออ
เออ
บอกว่ามันฝึกได้อะไรอย่างงี้
แต่ว่าเราก็กลายเป็นคนละเอียดขึ้นเป็นคนอ่อน
เออรู้จริงรู้ลึก
ละเอียดมากแล้วก็คือผมไปหาหมอทุกเดือนน่ะ
โยน ค่ะ
ตอนเนี้ยคือหาหมอทุกเดือน follow ตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มยืนแล้วครับเขาเริ่มอะไรแล้วครับเอออยากเลี้ยงให้มันเต็มที่
เออ
เออ
เพราะว่าเขาก็เป็นสายเลือดของเราเนอะอยากให้แบบเขาโตมาแล้วเขาเป็นแบบคนที่ดีแล้วแบบเพียบพร้อมเข้าใจไหม
เออ เออ
ครับ คือความ
เปลี่ยนไปไหนจากเมื่อก่อนเหรอ
เออทำไมเธอเปลี่ยนไป
คือตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านน่ะคือถ้าจะออกจากบ้านก็คือ
เออ
พาลูกไปกินข้าวข้างนอก หรือไม่ก็ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
รักเด็กขนาดนี้เอาอีกคนเลยไหมคะคุณ
เดี๋ยวคนเดียวเหนื่อยมากเลย เลี้ยงเองเอางี้เลี้ยงเองไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเลย
หรอไม่มี nanny เลย
เลี้ยงเองไม่มีไม่มีเลี้ยงเองครับเลี้ยงเอง
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าโตขึ้นแล้วโอเคแล้วเริ่มเริ่มอยู่ตัวมีโอกาสไหมพอว่าเอออยากจะมีเพิ่มหรือว่าเราอยากจะคนเดียวแล้วในยุคสมัยนี้
ขอลองดูคนเดียวก่อน
เออ
ใช่เพราะว่า ตอนนี้สบายใจแล้วว่ามีลูกผู้ชาย
อ่า
อ่า เริ่มเริ่มพูดอ้อแอยัง
เริ่มพูดป๊าป๊า
โอ
เออ้ คำแรกคำแรกเหรอ
เรียกป้าป๊าแล้วเหรอ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
คำแรกคือป๊าป๊าเลย
แต่ว่าคือเราก็ดีใจอ่ะพอเป็นพ่อใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วหมอบอกว่าอ๋อเด็กเขาก็จะพูดเป็นคำตั้งต้นของเขาแหละฮะ
เออ
ป๊าป๊ามัมม้า
อ่า
อาอาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ลูกผมพูดป๊าป๊าก่อนนะครับ
อ่า
แล้วแล้วภูมิใจไหมล่ะแล้วภูมิใจ
ฮะ
ภูมิใจดีใจ
ไหม
ภูมิใจกรี๊ดแตกเลยมาแล้ว เฮ้ยพูดอะไรพูดอีกรอบสิเออพูดป๊าป๊าว่ะ
กี้ดูหน่อยกี้ดูหน่อย
คิดดูดิ เออ
พอแล้วของรับขวัญหลานต่างๆพี่ๆน้องๆในวงการยังไงบ้างฮะพอเขารู้ว่าเรามีลูก
อ๋อก็มีส่วนส่วนใหญ่นะฮะผมจะไม่ค่อยรับอะไรส่วนใหญ่ก็จะสนิทกับเพื่อนที่มีลูกแล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่บางทีก็แบบรับส่งต่อ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าสมมติอ่าคือลูกเขาโตแล้วก็จะมีของบางอย่างของเล่นที่ที่มันยังพอเล่นได้เนี่ยก็ผ่านมาถึงเราใช่ไหมพอตอนนี้ลูกผมโต
อ่า อืม เออ
ผมก็จะเอาของเก่าเนี่ยส่งมาให้เพื่อนลูกเพื่อนต่อมันจะเป็นอย่างนี้สังคมคนเลี้ยงลูกจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ส่งต่อ อ่า เออ
แบ่งปันสิ่งของครับผม
อ่าไม่ใช่พี่ถามว่าพอสมองอนาคตลูกเลยไงอยากให้เป็นเหมือนเราหรือว่าอยากให้เขาเป็นอะไรยังไง
คือถ้ามองอนาคตผมว่า คือเราปล่อยให้เขาเลือกเต็มที่เลยปล่อยให้เขาเรียนรู้ปล่อยให้เขาอยากทำอะไรทำแต่ว่าอยู่อยู่ในความอยู่ในความดูแลของเรานะ
อืม อยู่ในสายตาเรา
อยากทำอะไรทำเต็มที่ชอบอะไรทำเลยเราสนับสนุนทุกทางขอให้มันเป็นสิ่งที่ลูกชอบ
เออ อย่างการเลี้ยงลูกเราต้องคุยกับภรรยาก่อนไหมว่าเอ้ยเราอยากจะเลี้ยงทิศทางไหนหรือว่ายังไงพี่พอด
อ่ะตกลงกันครับคุยตกลงกันแล้วก็ก็คือคือ
เออ
คือไม่อยากเลี้ยงเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อน
เออ
อย่างอย่างเวลากินข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างแม่ผมอะ
อ่า
สมัยก่อนผมกินข้าวแม่ผมจะป้อนตลอด
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่านี้ผมเลี้ยงเองก็คือพยายามไม่ป้อน
อืม
ปล่อยให้เขากินเองแล้วพัฒนาการเขาจะเร็วมาก การใช้มือหยิบจับเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยหรือกินข้าวหรือจะติดคอเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องสำลักออกมา
อ๋อ เออเออ อ๋อ
ก็คือทำทำให้เด็กแบบว่าพัฒนาการเร็วขึ้น
เออ
ลูกผมเก้าเดือนตอนนี้จะเดินแล้วอะ
เอา
เออไวเนาะตัวตัวโตไหมกี่กิโลตอนเนี้ยพี่พอส
ใช่ ตอนนี้สูงสูงเจ็ดสิบน้ำหนักเก้าโล
น้ำหนัก เกินเกินเกณฑ์นิดนึงอันนี้
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
อันนี้
เออเราขุนใช่ไหมเราขุนตั้งใจขุนลูก
นิดนึงแต่ ขุนเพราะว่าทำกับข้าวกินเองด้วยทำกับข้าวให้ลูกด้วยก็ครบห้าหมู่นะไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีด
เออ
ทำเป็น
ราม่า
ทำเป็นใช่ไหมทำเป็นหรือฝึกเลย
ผมอยู่กลุ่มแม่และเด็กครับ
อ่าก็เรียนรู้ตอนนี้เลยเหรอ
ผมทำเสร็จปุ๊บผมถ่ายรูปลงกลุ่มเลย
อ่า
แบบนี้สารอาหารครบไหมครับ
อ่า
เอออ่ามีโปรตีนผักผลไม้วิตามินเสริมน้ำมันตับปลา
อ่า
ไม่
ครบไม่ต้องห่วง
เออ
ไม่น่าเชื่อเนอะว่าจะมีถึงทุกวันนี้เนอะที่เล่ามันเนี่ย
มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะ
ทักโอ้ทักษะในการทำอาหารครับผมแต่ทำง่ายเพราะของเด็กไม่ต้องปรุงไง
อ่า อ่า
แต่ก็แบบบางทีผมก็ต้องไปถามชช่วงนี้ก็ต้องกินน้ำมันตับปลา พอกินแล้วก็แบบเด็กจะหิวเร็วกินเยอะขึ้น
อ๋อกินเยอะขึ้นเจริญอาหาร
ช่วงนี้ก็แบบ ช่วงนี้เอ่อเมื่อวันที่สี่เพิ่งไปเอ้ย เมื่อวันที่แปดเมื่อวานปะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานเพิ่งไปหาหมอมาเองหมอบอ
ใช่ใช่ใช่ อ่าหมอว่าไง
เออ
กว่าก็ตอนนี้ลูกอยู่ในเกณฑ์ปกตินะไม่ไม่ไม่สูงเกินไม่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 ตัวเล็กเกินแต่ว่าพ่อตัวใหญ่
เออ
เอออยากให้เสริมเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อ
คราวนี้เมื่อกี้ก็ต้องนั่งก่อนเข้างานเนี่ยผมก็ต้องไปนั่งพิมพ์อยู่ในกลุ่มแม่และเด็กถามอยู่ว่ามีวิตามินตัวไหนบ้างครับที่ทำให้ลูกสูงเร็วขึ้น
เออ
แต่เขาก็มีแบบวิตามินมามาให้เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปสั่งในแอปส้มครับผม
รู้ลึกรู้จริงอย่างนี้ข้างหลังก็ต่อไปก็คือพี่น้องเพื่อนๆเราใครมีลูกก็คือสามารถปรึกษาได้หมดเลยสิ
ตอนนี้เพื่อนปรึกษาหมด
เออ
เออคุณใช้อ่ะคุณใช้แพมเพิร์สยี่ห้ออะไรฮะเฮ้ย ใส่แบบสวมไม่เกงแก้ง่ายสบายมาก
อ่า
รู้หมดรู้หมดใครถามเรื่องลูกบอกได้หมด
เออพอสไลด์ไม่ใช่คนเดิมแล้วเนาะ
เสียละ
ไม่ใช่คนเดิมตอนนี้ครับกลับบ้านสี่โมงเย็นครับผม
อ่า
นอนประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
อันนี้จะรับงานได้ไหมล่ะถ้าเวลาเป็นอย่างนี้
รับได้ครับรับได้รับได้รับได้
แล้วแล้วจริงๆลูกเราสามารถออกอีเวนต์ได้ไหมนะวันเนี้ย พร้อมออกอีเวนต์มาอุ้มลูกออกมา
ผมเหรอผมพร้อมออกอุ้มลูกด้วยเหรอเดี๋ยว
ลูกด้วย
เออ
ปรึกษาผู้จัดการน้องโฮมก่อน
อ่า ต่อไปงานจ้างโฮมนะแผงพ่อ
แต่แต่ยินดีรับใช่ไหม
ยินดีรับครับผม
เออ
ค่าเทอมแพงครับ
อ่า
โอเค
มีเออโอเค
ยินดีด้วยค่ะพี่พอส
โอ้ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ยินดีด้วยป๊าป๊า
ดีใจเนอะที่ได้พูดแล้วเนอะ
ะ
พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ใช่ คือ
อยากพูดมานานนะเนาะ
ใช่มันก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเข้าใจไหมคือพยายามออกไปแบบว่าพารากอนกูยังไปเลยเปิดหน้า
เออ
ไปเดิน
ปกติเลยเนี่ย
เดินล่อเหรอ
ใส่หมวกใบเดียวเดินล่ออยู่พารากอนเนี่ย
เออ
ไม่มีใครทัก
จะมีใครถ่ายรูปปะวะไม่มีถ่ายแล้วพี่เออ
เออ ปกติแล้ว พาไปกินข้าวลูกร้องเอ๊ะทุกคนหันมามองหน้าแต่ไม่มีใครสนใจกูเลย
ไม่งั้นพี่
อันนี้
ไม่งั้นพี่ถามหน่อยอะไรที่เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะ
เหนื่อยที่สุดในการเลี้ยงลูกเหรอ ผมว่าถ้าเป็นผมแรกๆคือนอนน้อยแล้วต้องทำงานด้วย ใช่
แต่ว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่าเช็ดอึอะไรอย่างงี้
สบายมาก ตอนนี้อึลูกฉี่ลูกหอมไปแล้ว ชิน
เออ
ชินชิน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็คือจบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์นะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้า
ป๊าป๊า
จ๋าโอ๊ย
มา
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง
อ่ะมา
อัศรัน
ขอบคุณครับ
แล้วสรัญยอมรับตรงๆว่ามีลูก
เดี๋ยวนี้ก็นี้ค่ะป๊าพอหนึ่งสองโอเ
น้องอายุได้
อัศรันมาเลยอัศรัน
ค
นะฮะตอนนี้ก็รับบทหน้าที่คุณพ่อนะบอกเลยว่า
อ่ะ อัศรัน
หน้าใสใช่ไหม
ครับ
อาพอ
โอม
น้องโอม
สกลับมาทางนี้ทีลูกอันหนึ่ง
ลูกชื่อเล่น
โอม
สองอาพอสนี่กล้องนี้ด้วยหนึ่งสองสามโอเค
ชื่อน้องโอมชื่อจริงชื่อ เอาตรงนี้นะหนึ่งสองโอเค
จ้า
นะฮะก็ใครเข้ามาก็ยินดีกับพอร์ชด้วย
ได้
ตั้งแนวนอนอีก
เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็น่ายินดี
พอดขวาสุดครับ
ข่าวเลยเลยพร้อมบอกว่า
อ่าอ่าอ่าพอ
นะฮะจริงๆก็พร้อม
พร้อมยังอ่ะพออ่ะพอกล้องพี่
ครับ
พอสมาเล่นช่องเจ็ดหน่อย
อ่ะอ่ะพอกล้องพี่ มันจะมาขายงานตรงนี้ไม่ได้นะอีกรู้สึกรู้สึก
พอสอีกที